สวัสดีครับ วันนี้พามาดูอีกหนึ่งแปลงนะครับ ในพื้นที่อำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เป็นตัว DN988 นะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่อยากให้เกษตรกรได้ลอง ไว้ลองปลูกกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตอนนี้ แปลงนี้อายุประมาณ 75 วันนะครับ 75 วันตัว DN988 ดูครับดูระยะเรื่องลำต้นนะครับ ไม่สูงมากนะครับ เอาจริงๆผมสูงอยู่ <laughs> 165 165ดูครับ แล้วก็ดูฝักครับ ฝักค่อนข้างใหญ่นะครับ ค่อนข้างใหญ่แล้วก็เสมอ แล้วต้องบอกนะที่สำคัญนะครับ ตัว DN988 นะครับ ไม่มีฝักเหน็บฝักเสียบเลยนะครับ แล้วก็ลำต้นแข็งแรงขนาดอยู่ริมเนี่ยก็จะไม่มีฝักเหน็บฝัก สังเกตได้ครับทุกต้นนะครับ จะไม่มีฝักเหน็บเลยนะครับ เป็นฝักเดี่ยวนะครับ ถ้าติดคู่ก็คือเป็นสองฝักแยกไปเลยนะครับ ต้นไม่สูงมากนะครับ ใบใหญ่นะครับลำต้นแข็งระบบรากครับ ระบบรากดีมากนะครับ รากค้ำยันดูรากครับ รากเยอะนะครับ มีทั้งรากอากาศ แล้วก็รากในดินนะครับ ต้นแข็งครับ และที่สำคัญเนี่ยลักษณะเด่นของเราก็คือ ลำต้นสีแดงนะครับ เปลือกสีแดงก็ยังไง ฝากไว้ด้วยนะครับ กับตัว DN988 นะครับ เอาฝากไว้ให้ได้ทดลองปลูกกันนะครับ เรามี จำหน่ายกันแน่ในเดือนมีนาคมนี้นะครับ เจอกันแน่นอนครับ ขอบคุณครับ